คบนาะคบตาพอ่อแม่ลูกพร้อมด้วยลูกสะใภ้พี่น้องไปใส่มาไส่กับต่องหอบลูกสะใภ้ไปน้ำต้องตอต่องต่อยพอปูเมยายเขาใจดีคืออียังนี่พี่น้อง พ่อปู่ขอเป็นคนขับรถเมย์ยากับคุณสามีนั่งอยู่ทางหลงังส่วนลูกสะใภ้ชิทนา,าการในได้กระยาพี่น้องไพ่สิบเป็นคนขับกระยาลูกสะใภ้ต้องประจําตําแหน่งก็คือนั่งเบาะหนาพี่น้องเพราะว่ายังขอเป็นคนที่ม,มักเมารถพอสั่งนั่งทางหนาจะพี่น้องพอจะได้เห็นวิวเทีวทัศน์ธรรมศาสตร,ร์สามร้อยหกสิบองศา,รรา,างนัง่งทางหนาเลยจะพี่น้องนับแต่มีข่อยมานี่บุ๋ยไพ่สมานนั่งได้สถานทีทางหนาพี่น้องเบาะหนาแต่ไม่ข่อยเป็นคนนั่งเลยจะพี่น้องบรรยากาศเทีวทัศน์เส้นทางที่เยาสิไปก็จะเป็นเป็นฟ้าแบบนี้ทุกคนแล้วก็จะไปเลาะหาแนววกินนแยา ส่วนนี้อากาศดีพี่น้องขอยอะไรเป็นไอศครีมกับฮอตช็อกโกแลตเนาะส่วนพ่อปูเมญ่าล่ะก็คุณสามีเขาจะสั่งเป็นสกอนนเาะพ่อปูเมญ่าภามาโซวัชสถานาที่แห่งนี้เป็นสถานที่เดียวเพิ่นจัดงานแต่งเพิ่นพี่น้องเพิ่นก็เลยภาลูกสะใภ้มาเบิ่งสามสิบกว่าปีที่แล้วพี่น้องเพิ่นแต่งงานอยู่ในสถานที่แห่งนี้หลังจากที่ว่าเอยกินไอศครีมกับฮอตช็อกโกแลตเรียบร้อยเขาก็มาหลาะเบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะ บาร์แห้งหนิว่ามันเป็นแนวไรพี่น้องเขาเจะกับซิมี่โซนนอกส้วงนี้มันกับอากาศดีเนาะเขาเจจะจัดเป็นโซนนอกไข้คนนั่งแน่แล้วก็มีทั้งโซนในเนาะสถานที่แห่งนี้เขาเจัจัดทับงานต่องานแตกน้าเนาะอหาอาหารี่เปิดมาหลายกว่า30ปีเนาะตั้งแต่พปูแม่ยาก็าแต่งานกันเม็นใส่บริการอาหารอาหารห,ารห,ารหารนี้พี่น้องก็คือแบบเปิดมาโดนหน้านแส้หน้านนะ,นะพี่น้องบรรยากาศส้วงนี้ก็ดีคากเลยจ้าพี่น้อง ขอมักขนาดเลยบรรยากาศซัมเมอร์อยู่ประเทศอังกฤษนี่อากาศกับประมาณสิบแปดสิบเก้าองศาหน่อสูงสุดกับสิบสี่องศาพี่น้องแต่กับเซมีลมน้อยนึงแหละกับอากาศมันบวถึงขันหอนคักหอนวานะพี่น้องมักกะแบบว่าอากาศดีเลยแหละขังๆมากกับเซมีผอกโตหมอกโตมาให้เบิงให้ส้มน้ำพี่น้องบรรยากาศดีเนาะผู้คนก็จะมักมานางดื่มนางสางนางสั้นนางดิ้งเนาะและอีกอย่างหนึ่งพับป่าอยู่ประเทศอังกฤษพี่น้องเปิดตั้งแต่สิบสองโมงกลางเว่นม่ได้พี่น้อง ญาของพี่น้องหลังจากนเถอะเพื่ออ,อธิบายให้ฟังเบิอดอให้พี่น้องสถานที่แต่งออกแต่งงานเพื่อ,อยู่บนน่อน,นั่นบ่อนี่เขาวา่าหลังจากที่เจ้าแต่งงานมันจะเคยมาจักเถื่อพเพื่อมาคยมาหลังจากที่แต่งงานครั้งหนึ่งละครั้งที่สองคยมาและครั้งที่สามห้าก็มาหลายเพื่อ่าพี่น้องหลังจากนั้นคือมหาห้าหล่อต่อไปพี่น้องมาบางสถานที่แห่งนี้อันนี้เป็นเชริทนาบอนที่เขาเจ้าปูกพักนะทุกคนแต่ว่าเขาเจ้ายัางบอกท่านไหนทำความสะอาดคักแน่เถือ่อเพราะมันกาลังสีขาวสวงนาหอนเพราะฉะนัน้นบาง บอนเขาจะก็เริ่มปลูกแล้วพี่น้องบางบอนเขาจะก็ย่างมันด้เริ่มปลูกเธอส่วนร้านในพี่น้องอยู่ประเทศอังกฤษเนาะปลาซ้อนเขตนี่เขาจะจะนิยมการปลูกต้นใหม่หลายกลวนเนาะมาเท่อนั้นปลาซ้นก็ที่มีดอกหมอกดอกใหม่เขาจะปลูกเนาะส่วนร้านเขาจะบุคคอชีนิยมปลูกผักปลูกมีปานได้เนาะก็จะมีอยู่แล้วเขาจะเอามาเห็ดเป็นผักกะก็คือว่าอะไรพี่น้องเขาปลูกผักปลูกยังมันก็ญชาเกิดสินะแต่ที่สําคัญเวลาเขาปลูกผักเขาก็ต้องมีกินเห่าเนาะมีผงเทอริทนอขนาดอันนี้พี่น้องเพื่อว่าเห็ดหายผัก ผือด้วยคามอบอุ่นนาะมันจะเลร่ญเติบโตแม่พี่น้องวิวชิวถัดขางทางก็จะเห็นโตแกะโตมากนะโตล่าพอคอยกระมักมากขี่รถเลาะมากขี่รถหล,ถลินนะสวางนี่ก็คือเป็นอากาศดีทามือได้เป็นอากาศดีพอปูไม่ยาขอลหังมีแผนดอกแล้วก็ไปบอ่อหานั่นหานี่เขาจะเปิดไม้ยืานานบบ่อนั่นบ่อนี่แล้วที่สําคัญหานได้ที่คอยยังบ้านเคยไปเนาะ้วมักผ้าขอยไปก็พี่น้องพอปูก็ไม่ยาแล้วก็มักผ้าไปนั่น,ไปน,นไปนี่หลังจากนั้นที่ว่า เฮาไปกินอาหารมาเรียบร้อยแล้วก็มาหาเลาะสื่อพักสื่อมีมาหาเลาะซอปต์ปอชซอปปิ้งพี่น้องดอกซีหมวกนะทุกคนบ้านเจ้าเอินดอกอีหยังเนาะบ้านก็เอินดอก,อดอกจี๋แล้วก็สิสบ,บสนะาหาเหล่อส้วงนี้ก็พวกแซอรี่ก็สิถือกันพี่น้องมหาเลาะสื่อของกินเฮ็ดอาหารให้คุณสามีเพราะว่าอาทิตย์หน้าพ่อปู่กับแม่ย่าของเราสิไปฮอลิเดย์ก็หาเลาะสื่อนัานเลาะนี่พี่น้อง,องได้ต้นกล้วยพี่น้องได้มาในราคาถูกว่าสิลองเสี่ยง,งล่องลองปลูกบ่พี่น้องส่วนหลายปลูกไปแล้วมันก็ตายนะพี่น้อง